ถ้าพูดถึงหนึ่งในตอนที่ดีที่สุดของเรื่องเคอเรจที่ผสมทั้งความแปลก ความน่าขนลุก และบรรยากาศที่ชวนอึดอัดเข้าไว้ในตอนเดียว มันคงเป็นตอนไหนไปไม่ได้ นอกจากตอนนี้แน่ๆเลยครับ กับตอนเฟสสติเฟื่อง โดยเนื้อหาของตอนจะเริ่มต้นด้วยความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของชายคนหนึ่งที่ได้บรรยายแนะนำตัวกับคนดู ว่าตัวเขามีชื่อว่าเฟสหลานชายของเมอร์เรียลที่ตั้งใจมาเยี่ยมป้าของเขาที่ฟาร์ม เมื่อมาถึงเมอร์เรียลก็แนะนำเฟสให้เคอเรจรู้จัก แต่ว่าสายตาของเฟสที่จ้องหาตัวเคอเรจนั้นกลับเป็นสายตาที่ชวนขนลุก และมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ข้างใน จนตัวเคอเรจเองก็รู้สึกได้ จังหวะนั้นอูทิสก็ลงมาพอดีพร้อมบอกกับเมอร์เรียลว่าเขาจะไปหาซื้ออะไหล่มาซ่อมประตูห้องน้ำที่เสีย แต่ก่อนจะออกไปเมอร์เรียลอยากให้เขามาทักทายกับเฟสหน่อย แน่นอนก็ตามนิสัยปู่แกไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่ทำให้เขาก็ทักทายไปแบบส่งๆ ซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่เคอเรจก็ได้สังเกตเห็นป้ายบนข้อมือของเฟสที่เขียนไว้ว่าบ้านสำหรับช่างตัดผมโรคจิตทำให้เขาก็พยายามบอกกับเมอร์เรียลแต่เธอก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ด้วยความที่เดินทางมาไกลเมอร์เรียลก็เลยอยากให้เฟสไปล้างหน้าล้างตาก่อนพร้อมบอกให้เคอเรจช่วยพาเฟสไปที่ห้องน้ำหน่อย ซึ่งอูทีสที่เห็นว่าทั้งคู่ขึ้นไปแล้วเลยกะจะออกไป แต่เมอร์เรียลก็มาขอให้เขาเอาผ้าขนหนูไปให้เฟสซะก่อน เขาเลยต้องจำใจเอาไปให้ ตอนแรกทุกอย่างมันก็ดูปกติดีไม่มีอะไร จนกระทั่งเคอเรจถูกอูทีสนึกสนุกแกล้งผลักเขาให้ไปติดอยู่ในห้องน้ำกับเฟส แถมห้องน้ำในตอนนี้มันก็ได้มีปัญหาที่ถ้าปิดไปแล้วก็จะเปิดไม่ได้อีก และคนเดียวที่จะซ่อมมันได้ก็คืออูทีสที่เขาดันต้องไปซื้ออะไหล่มาซ่อมมันทำให้เคอเรจที่รู้สึกกลัวเฟสอยู่แล้ว ยิ่งกลัวไปอีกที่ต้องติดอยู่กับเขา ส่วนเฟสก็เริ่มคิดบรรยายในหัว ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อเส้นขน พร้อมเรียกชื่อเคอเรจออกมา จากนั้นเขาก็เล่าถึงจุดเริ่มต้นกับเหยื่อรายแรกของเขา ในขณะที่กำลังค่อยๆลงมือกับเคอเรจ ซึ่งเหยื่อรายแรกนั้นก็เป็นสัตว์เลี้ยงขนปุกปุยน่ารักที่เฟสได้มาครอบครอง และว่าความน่ารักทำให้เฟสรู้สึกซนมากจนรู้ตัวอีกทีเขาก็โกนขนมันทั่วทั้งตัวแล้ว พอตัดภาพกลับมาที่เมอร์เรียลที่อยู่นอกห้องน้ำเธอก็บอกกับทั้งคู่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะอูทีสน่าจะถึงร้านซื้ออุปกรณ์แล้ว แต่ที่ไหนได้ตัวเขาก็ยังไม่ไปไหน แค่เออระเหย อ่านหนังสือพิมพ์ซะงั้น ต่อมาเฟสก็จะเริ่มบรรยายถึงเหยื่อรายต่อไปของเขา บาบาร่า เด็กสาวผู้มีผมยาวหนาเป็นกระเซิง ที่โดนเขาจับโกนหัวจนโล้น ในขณะที่เขาลงมือโกนขนเคอเรจไปด้วย หลังโกนขนไปครึ่งตัว เฟสก็กำลังจะเล่าเรื่องของเขาต่อ แต่เคอเรจก็ขอใช้จังหวะนี้ พยายามหนีสุดชีวิต แน่นอนว่าเขาก็ไม่หลุดพ้นไปจากเฟสทำให้เขาพยายามหนีอีกครั้ง ซึ่งมันก็ไม่สำเร็จเหมือนเดิม แถมครั้งนี้เขาได้แพนเค้กที่เมอร์เรียลยื่นมาให้ติดกับมือมาอีก แม้จะหนีไม่พ้น แต่เคอเรจก็ได้สังเกตเห็นเบอร์บนป้าย เขาเลยตัดสินใจคว้ามันมาก่อน พอเฟสป้อนแพนเค้กให้เคอเรจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเขาก็ไม่รอช้าที่จะจัดการลงมือต่อ พร้อมเล่าถึงเหยื่อรายสุดท้าย ที่กระตุ้นอารมณ์ให้เขาอยากกลับมาโกนขนอีกครั้ง โดยในตอนนั้นเฟรดก็ได้เป็นช่างตัดผมที่ได้เจอกับลูกค้าสุดแสนวิเศษ ทั้งเขา ทั้งผม ขนคิ้ว รักแร้ ที่มันเรียกร้องหาเขา จนทำเขาอดใจไม่ได้ที่จะลงมือ เมื่อลงมือกับเคอร์เลตเสร็จแล้ว เฟรดก็เต้นด้วยความดีใจ เคอร์เลตเลยใช้จังหวะนี้โทรหาเบอร์นั้นเพื่อให้มาช่วย เวลาผ่านไปไม่นาน อยู่ๆ ก็มีเสียงไซเรนดังขึ้นมา ทำให้เฟรดรู้ตัวว่าเรื่องราวสั้นๆนี้จะจบลงแล้ว และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบ้าก็บุกมาช่วยเคอร์เลตพร้อมจับกุมตัวเฟสกลับไป ส่วนเฟสเขาก็ยิ้มและบอกลากับทุกคนผ่านเสียงบรรยายในหัว พร้อมข้อความสุดท้ายที่บอกลากับเคอร์เลต หลังจากนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเฟสมีชะตากรรมเป็นยังไงต่อ ผมขอเล่าเพิ่มอีกนิดละกัน โดยในตอนดอทบอลล้างแค้นที่มีเนื้อหาหลักๆเกี่ยวกับการรวมพวกวายร้ายคู่อริเคอร์เลตมารวมวงแก้แค้น ตัวเฟสก็จะปรากฏตัวมาเป็นแขกรับเชิญเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มาแก้แค้นนะครับ แค่โผล่มาทักทายเคอร์เลตผ่านหน้าจอทีวีและเรียกชื่อเขาเฉยๆ ซึ่งแค่นี้มันก็ทำเคอร์เลตถึงขั้นกรีดร้องจนบ้านถล่มเลย เรียกได้ว่าในมุมมองเคอร์เลตเฟสเป็นคนที่น่ากลัวมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะพวกวายร้ายก่อนหน้าเคอร์เลตเขาก็ไม่ได้แสดงอาการเท่านี้เหมือนที่เขาได้เจอหน้าเฟสเลย และจุดนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเฟสสามารถหลบหนีออกจากโรงพยาบาลบ้าได้อีกครั้ง นั่นหมายความว่าครั้งนี้อาจจะมีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ต้องสังเวยเส้นขนให้กับความซนของเฟสอีกมากมายแน่ๆ โดยต้นแบบตัวละครของเฟสสติเฟื่องนั้นจะรับแรงบันดาลใจมาจากสวินนี่ทอดช่างตัดผมโรคจิตที่เปิดร้านตัดผมเพื่อเชือดลูกค้าก่อนจะนำเนื้อมาแปรรูปเป็นไส้พาย จากตำนานเรื่องเล่าชื่อ The String of Pearl ที่เป็นนวนิยายในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก นอกจากนี้ตำนานของเขาก็ได้ถูกเขียนเป็นหนังสือชื่อ Sweeney Todd The Real Story of Demon Barber of Fleet Street โดยปีเตอร์ไฮนิงนักประวัติศาสตร์อาชญากรรม ตามคำกล่าวของเขาสวินนี่ทอดเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุฆาตกรรมอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ในเวลา สิบเจ็ด ปี โดยทอดเกิดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก แม่ของเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง ส่วนพ่อก็ติดสุราและชอบทำร้ายร่างกายลูกเมียอยู่เสมอ ตอนอายุ สิบสี่ ปี ทอดกลายเป็นเด็กกำพร้า เพราะพ่อแม่หายตัวไปอย่างลึกลับ เขามีชีวิตต่อมาด้วยการลักเล็กขโมยน้อย จนกระทั่งถูกจับติดคุกเป็นเวลา ห้า ปี ระหว่างนี้ทอดก็เรียนวิชาทำผมในเรือนจำ หลังถูกปล่อยตัวตอนอายุ สิบเก้า ทอดกลายเป็นเด็กหนุ่มที่หดหู่ ขมขื่น และมีอารมณ์แปรปรวน ต่อมาทอดเปิดร้านทำผมในฟลีตสตรีท ตอกยาจกของพวกขี้เมาลักเล็กขโมยน้อย เชื่อกันว่าเหยื่อรายแรกของทอดเป็นเด็กบ้านนอกที่เพิ่งมาถึงลอนดอน เขาฆ่าเหยื่อส่วนมากเพราะความสนุกมากกว่าหวังในทรัพย์สิน เมื่อฆ่าคนไปสักพัก การฆ่าของทอดก็พัฒนาไปไกล เขาเริ่มใช้เก้าอี้ตัดผมในตำนาน ที่สามารถดึงคันโยกเพื่อส่งร่างของลูกค้าไปยังชั้นใต้ดิน จากนั้นก็จะเดินลงไปตรวจสภาพศพและปาดคออีกครั้ง ให้แน่ใจว่าตายสนิท ในช่วงแรกเขาซ่อนศพไว้ที่ชั้นใต้ดิน แต่เนื่องจากจำนวนศพไม่มากเกินไป เขาจึงตัดสินใจจ้างลูกมือมาจอรี่เลิฟเวตหรือบางคนก็บอกว่าเธอชื่อซาร่าเลิฟเวตนักอบพายฝีมือดี โดยทอดจะแล่เนื้อจากศพ แยกส่วนหัวใจ ตับ และไต ใส่ลงในกล่อง ก่อนนำไปส่งที่ร้านเบเกอรี่ของคุณเลิฟเวตเพื่อไปทำเป็นพาย ส่วนหัวกับกระดูกจะถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดินของโบสถ์ดันสแตนที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวร้าน แน่นอนว่ากลิ่นเหม็นและข่าวคนหาย เริ่มกลายเป็นที่พูดถึง ทั้งคู่ถูกจับและนำตัวขึ้นศาล เลิฟเวตสารภาพก่อนฆ่าตัวตายในระหว่างถูกคุมขัง ส่วนทอดถูกพิจารณาคดีในปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ว่ามีความผิดจริง และถูกแขวนคอตอนอายุ สี่สิบห้า ว่ากันว่าก่อนตาย ทอดกล่าวว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของผู้เป็นแม่ที่จะให้เด็กเกิดมาทำไม ถ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงดู ถึงแม้สุดท้ายแล้ว ผู้เขียนจะกล่าวว่าเรื่องเล่าของสวินี่มีความชัดเจนมากกว่าตำนานและน่าสยดสยองเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องแต่ง แต่มันก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงหรือตำนานกันแน่ เพราะไม่มีทั้งบันทึกที่ยืนยันการมีอยู่ของช่างตัดผมในลอนดอนที่ชื่อทอดในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด หรือแม้กระทั่งร้านตัดผมที่ตั้งอยู่บนถนนฟีดก็ไม่มีเช่นกัน สิ่งเดียวที่เหลือไว้คือเป็นตำนานให้ผู้คนเล่าขาน ไม่ต่างจากแจ็คเดอะริปเปอร์ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์เล่นๆกันดีกว่าครับ ว่าตอนนี้มันตั้งใจจะสื่ออะไรกันแน่ นอกจากการเอาฆาตกรในตำนานมาเป็นต้นแบบ งั้นขอเริ่มที่ผมก่อนเลย ในมุมมองผมเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่ผู้สร้างต้องการจะสื่อ คือการเอาสองอย่างที่ไม่น่าเข้ากันมารวมกัน คือความกลัวของเด็กที่เกี่ยวกับการโดนตัดผม และฆาตกรต่อเนื่อง นิยามหลักๆที่ผมจะให้เฟส เอาเป็นช่างตัดขนต่อเนื่องแล้วกัน นิสัยของเขาก็เฉกเช่นเดียวกับฆาตกรหลายๆคน ที่ภายนอกมักจะดูดีไม่มีพิษภัยอะไร แต่ก็แอบเก็บซ่อนความรู้สึกในใจลึกๆ ที่น่ากลัวเอาไว้ อย่างตัวเฟสที่มีความรู้สึกถูกกระตุ้นทุกครั้ง เวลาเห็นเส้นขน ทำให้เขาอยากจะโกนมันออก โดยที่ห้ามใจตัวเองไม่ไหว และพวกเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ที่คิดว่าเฟสไม่มีพิษภัยอะไร ก็มักจะโดนไปตามระเบียบ ซึ่งความโรคจิตนี้มันก็เหมือนกับหลายๆเคสที่เกิดขึ้นจริง ที่ส่วนมากคนในครอบครัวมักไม่สังเกตเห็น แบบเมอเรียลที่เธอก็รู้สึกว่าเฟสเป็นแค่หลานชายคนหนึ่ง หรือถ้ามองอีกมุม มันก็อาจเป็นที่นิสัยเมอเรียลมากกว่าก็ได้ ที่มักไม่สนใจภัยร้าย ไม่ก็สิ่งแปลกๆรอบตัวอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เธอจะมองเฟสเป็นหลานปกติธรรมดาธรรมดา ก็ไม่น่าใช่เรื่องผิดปกติอะไร เป็นไงกันบ้างครับกับตอนเฟสสติเฟื่อง สารภาพตามตรง ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเท่าไหร่กับตอนนี้ตอนเด็กๆ แค่รู้สึกว่าเฟสแปลกดี แต่พอย้อนกลับมาดูตอนโตอีกครั้ง ทำให้ตอนตอนนี้มันก็กลายเป็นหนึ่งในตอนที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันก็ไม่ใช่ภูตผีปีศาจอะไร แต่คือจิตใจลึกๆของมนุษย์ต่างหากที่ยากแท้จะหยั่งถึง แถมบางทีก็คาดเดาไม่ได้อีก